โอ้ยคนสวย
เอ
หัวชุ่ม
อ แข็งแรงสุขภาพแข็งแรง เก่ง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 ลูก
หัวชุ่ม
มีการให้อุ้มเฉย
อืม ไปน้องโฟนพ่อ
เลยนะมันจำได้นะ
อืม โอ้ต้องอุ้มหนูต้องอุ้ม
อะ
ไป
น้องโซไปกับ
เอาอุ้ม
สวยมากชุดของ
แม่
ของพี่เอาโซนไปส่งด้วยอ่ะ
ใครซื้อให้ เดี๋ยวแม่หน่อยจะซื้อให้นะเนี่ย
เออ
สีอะไรเนี่ย
หนึ่งรอบใช่ไหม
เดี๋ยวจะซื้อให้อีกชุดหนึ่งเอาไหมลูกสีชมพู
นี่นี่รถตะหมูก่อน
เอาสีแดงเหรอ
หนูอยากได้หนูอยากได้สีแดงเหรอ
อ้าวพ่อก่อนสิพ่อก่อนพ่อก่อน
เหรอเออเดี๋ยวแม่หน่อยซื้อให้อยู่ที่ไหนลูก
ให้พ่อแข็งแรงอีกหนึ่งรอบสุขภาพแข็งแรง
หนึ่งรอบ
ฮะ ไม่ไม่
อ่ะมา
ซื้อนั่นแหม่หนูซื้อมาจากไหนเดี๋ยวแม่หน่อยไปซื้อให้ใหม่
อ่า อ่าสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันอ่ะร่ำรวยร่ำรวย
ซื้อที่ตลาด
ส่งผมไลน์
ลำลงลำลง ตั้งแต่เมื่อวานแล้วจำไม่ได้แรกเดินผ่านหนูแล้วหนูก็มองแล้วหันมองไม่มองใครทำให้ไม่รู้
ขอให้แม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขอยู่กับลูกกับหลานนานๆ
ร้านไอ้อะไรนะ
สาธุสาธุ
ร้านเสริมสวยนะ
ร้านร้าน
ผมด้วยหัวงอก
วันนี้เป็นวันพระด้วย
อืม
อ่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงดีดีดีทำการกิจสิ่งใดขอเจริญรุ่งเรือง
แต่เราก็ไม่หาเราเพราะเราทำหน้าตรงเนี้ย
จ้า
รวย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 อีหญิงผู้ผู้เห็นมาถูกเฉย
ขอให้ยายเตี้ยมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมีความสุขนะคะ
จ้าเช่นกันเช่นกันนะจ๊ะ
อืม
ขอให้ป้าไอ
เอาเพียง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 
ขอให้ป้าไอด้วย ขอให้ป้าไอมีความ
ไปมานี่นี่มาหาตังค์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 นี่แล้ว
ป้านานๆไปที่ไหน
โชว์นานๆเลย
ขอให้มีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวย
อ่ะเดินไปเดินไป
จ้า
ค่ะ
อึ๊บ
อ่ะเพียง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 เออใส่หมวกใส่หมวก
เดี๋ยวลื่น อ่ะจับแม่
ใส่หมวกใส่หมวก
อ่ะบ๊ายบายหน่อยโซบ๊ายบาย
กด
อ้
หน่อย
บ๊ายบาย
าว
กดบ๊ายบายแม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ่าบายไปโอเคโอเคไปไป
ไปเดี๋ยวหนูสั่งแล้วลูก